ชาวราศีมีนวันนี้มาเปิดไพ่กันในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายราศีนะคะ ย้ายดาวพฤหัสได้ย้ายราศีไปแล้วเมื่อประมาณวันที่ สิบ สิบเอ็ด มิถุนาที่ผ่านมานะคะ แล้วเขาก็จะอยู่ในราศีใหม่ ซึ่งก็คือราศีกรกฎเนี่ยประมาณหนึ่งปีนะคะ เอ่อ มีอะไรที่จะต้องบอกดาวพฤหัสย้ายราศีเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ่ายโอนพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ของการเติบโตการขยับขยายไปในพื้นที่ใหม่ ซึ่งในกรณีของคุณเนี่ย ราศีมีนดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนที่ห้านะคะ เรือนแห่งการสร้างสรรค์นะคะ ครีเอทีฟ เอ่อ ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็เรื่องของเด็กๆในบ้านนะคะ รวมทั้งเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะ อืม แล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นเรื่องของของบ้านของคนใกล้ชิดของครอบครัวนะคะ รวมทั้งเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่ในช่วงเวลานี้คุณจะมีความจะพูดว่าอ่อนโยนขึ้นหรือว่าจะเซนซิทีฟขึ้นแต่เป็นเซนซิทีฟในทางที่ดี คือจะรับรู้ได้ถึง มันจะมีโอกาสในการเปิดให้คุณได้รับเอาสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัว สมมติว่าในสภาพแวดล้อมเนี่ยมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย คุณจะสามารถที่จะมองสถานการณ์ในแง่ดีได้นะคะ นั่นเป็นคุณสมบัติหนึ่งของราศี ขอโทษค่ะ ของดาวพฤหัสเลยแหละ และที่สำคัญราศีมีนเป็นหนึ่งในสามราศีที่น่าจะรู้สึกว่าได้ผล เอ่อ ผลจากความ จะเรียกว่าผลหรือโอกาสดีๆจากการย้ายราศีของดาวพฤหัส เพราะว่าในทางโหราศาสตร์ตะวันตกแบบดั้งเดิมเนี่ย ราศีมีนมีดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสนะคะ คือดาวเจ้าเรือนเราไปอยู่ที่ไหน คุณก็จะรู้สึกได้ถึงพลังงานนั้น คุณจะเชื่อมโยงกับพลังงานนั้นได้ สิ่งที่เห็นมาจากไพ่ก็เป็นไพ่ที่ positive สมกับที่เราจะพูดว่าหนึ่งปีนี้มีเรื่องอะไรดีๆ แน่นอนเลยดีเรื่องงาน และเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน ที่สำคัญคือคุณมีความสามารถในการจุดประกายนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองอาจก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกเบิร์นเอาท์ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีไอเดียใหม่ๆ หรือว่ารู้สึกอยู่กับที่นิ่งๆนะ ดาวพฤหัสจะมาขยับคุณให้รู้สึกว่า เออ เราเนี่ยยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์ มีไอเดียใหม่ๆ คิดเรื่องใหม่ๆได้ สามารถ เอ่อ Magician ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่บอกถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ตรงกันกับ เอ่อ ตรงกันกับดวงดาวนะคะ เพราะว่าเปิดไพ่เราก็ต้องเช็คดวงดาวด้วย ดวงดาวอยู่ใน ในมุมที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ แล้วก็ มีพลังงานดีๆ รอคุณอยู่นะคะ มันอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณจะเปิดรับมันยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกคุณรู้สึกอาจจะรู้สึกติดติดขัดขัดเหนื่อยๆนะคะ เป็นไปได้เลย เพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในราศีของคุณมาสามปี ถ้าคุณรู้สึกว่ามันติดมันขัดมันเหนื่อยมันยากมาสามปี มันอาจจะมีจังหวะดีๆในช่วงหนึ่งปีนี้ มิถุนายนนี้ถึงมิถุนายนหน้านะคะ พฤหัสอยู่ที่ไหนก็จะอยู่หนึ่งปีอย่างที่บอก ใน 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 ราศีกรกฎเนี่ย มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การโยกย้ายที่อยู่ การขยับขยายที่อยู่ นะ ถ้าคุณกำลังมองหาหรือจะต้องการจะโยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้น สบายขึ้นนะคะ เอ่อ ก็เห็นโอกาสเหล่านั้น ใครอยากจะซื้อจะขายสินค้าเข้าของที่เป็นของชิ้นใหญ่เช่นบ้านนะคะ แม้กระทั่งรถก็อาจจะเป็นได้นะ แต่ว่าบ้านเนี่ยน่าจะชัด ถ้าคุณต้องการที่จะขายบ้านซื้อบ้านเป็นปีที่ดีนะคะ ปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงสถานที่อยู่ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อม สิ่งที่น่าจะเป็น แรงผลักดันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ เด็กหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณในบ้านนะคะ ถ้าใครมีลูกเนี่ยก็จะมองเห็นเรื่องของการเติบโต ความสำเร็จของลูกนะคะ Page of Pentacles อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าคุณมี ลูกที่โตหน่อยเขาอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนหรือว่าการงานนะคะ ในขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่ในบ้านเองก็ค่อนข้างที่จะให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงิน หรือตัวคุณเองนั่นแหละจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ มีทิศทางช่องทาง โอกาสเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มีไฟในตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะดี เพราะดาวเสาร์ที่ เข้ามาก่อนหน้า สาม ปีก่อนเนี่ย สองสาม ปีก่อนหน้านี้ ถึงแม้มันจะทำให้คุณเหนื่อย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีโอกาสได้หายใจเลย แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังได้รับผลของสิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไปแล้วนะคะ Nine of Wands คือ คือตอนนั้นเหนื่อยนะ ไม่ทันได้เห็น ไม่ทันได้นึกอะว่าผลมันออกมาโอเคนะคะ ผลมันค่อนข้างโอเคเลย คุณได้ไพ่คิงปิดหัวปิดท้ายในเรื่องทั้งงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันจะเป็นปีที่คุณจะได้เจอผู้คนเยอะขึ้นด้วยนะ เพราะว่าไพ่ที่เปิดมาเป็นไพ่บุคคลซะเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ความคิด สร้างสรรค์คล้ายๆกัน เป็นคนที่เข้ามาแล้วเอื้ออำนวยให้เกิดการเรียนรู้ เกิดการเติบโตนะคะ ตามภาษาตามแนวทางของดาวพฤหัส ครูบาอาจารย์นะคะ อาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ ที่ดีอ่ะ ดาวพฤหัสก็เป็นดาวครูนะคะ สิ่งที่คุณจะใน ในมุมของ holistic เนาะ ในมุมของ อะไรที่เป็นนามธรรมนิดนึงก็จะพบว่าเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาของการเคลียร์ใจนะคะของหลายๆคนในทั้งกายและใจนะ holistic health อย่างที่บอกอะค่ะพอดาวเสาร์ออกไปเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเบาตัวขึ้นสบายขึ้นสงบสุขนะคะ peace เอ่อรู้สึกว่าตัวเองชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นผลดีนะผลดีจากการที่คุณลงมือลงแรงทำอะไรมาอย่างเต็มที่แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้หันมาสนใจสุขภาพตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรง ทั้งกายและใจมันเหมือนคุณจะมีโอกาสในการเยียวยาอย่างที่บอกอะค่ะ เอ่อไพ่ Inner Child ใบนี้บอกสองเรื่องอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือได้เคลียร์ ใจนะคะได้จัดการกับปมหรือปัญหาบางอย่างในวัยเด็กที่คุณรู้สึกว่าคุณติดค้างมานานหลายคนเจอทางออกนะคะได้เจอผู้เยียวยาได้เจอ healer ได้เจอศาสตร์หรือวิชาที่จะช่วยให้คุณได้ปลดล็อกบางอย่างในใจนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือด้วยความที่พฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆมันก็จะเป็นช่วงปีที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งมันจะ contrast กันกับเมื่อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่รู้สึกว่าแก่ไปเยอะมากเหนื่อยเครียดนะแต่ปีนี้คุณจะร่าเริงสดใส happy มีความสงบในจิตใจมากขึ้นมีความสบายเนื้อสบายตัวนะคะแล้วก็เป็นเป็นปีที่สำคัญในเรื่องของการสื่อสารนะ communication แต่การสื่อสารอันนี้มองว่ามันเป็นการสื่อสารเพื่อที่เอ่อเพื่อการเรียนรู้นะคะเพราะว่าที่น่าสนใจก็คือเดี๋ยวเราจะมีดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งกำลังจะย้ายราศีซึ่งเป็นดาวที่ไม่ค่อยย้ายราศีเลยคือยูเรนัสนะคะ ยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวแห่งการคิดนอกกรอบนะคะเป็นอะไรที่เป็น innovation หรือการเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องใหม่ๆมองว่าการที่เขาจะย้ายนะคะเขาจะย้ายจาก ราศีพฤษภไปอยู่ราศีเมถุนสำหรับคุณมันอาจจะมันอาจจะทำให้คุณเกิด ไอเดียนะคะอย่างที่บอกอะไอเดียที่ ที่มันไม่ซ้ำซากไม่ใช่ไอเดียเก่าๆเป็นไอเดียที่ปิ๊งขึ้นมาแล้วโดดเด่นมากซึ่งเป็นไอเดียที่สามารถสร้าง โอกาสสร้างการเงินนะคะหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นการสร้างโอกาสการเงินหรือการงานอะไรหรอกแต่มันเป็นไอเดียที่ทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นคือมองมองความสุขที่ ชาวราศีมีนจะหยิบจับได้เนี่ยเป็นความสุขที่อยู่ภายในมากกว่าที่จะเป็นวัตถุนะวัตถุนะมันก็มีแหละมันก็มีอย่างที่บอกคือคิงของคุณก็ก็สวยมานะทั้งปิดหัวปิดท้ายแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นกลับไม่ได้ทำให้ชาวราศีมีนมีความสุขเท่ากับความสุขและสงบภายใน นะคะการที่คุณได้ เคลียร์ปัญหาปมในใจบางอย่างถ้าใครมีความขัดแย้งอะไรกับ ถ้าผู้ใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็มีความขัดแย้งหรือห่างเหินกับเด็กๆในบ้านจะเป็นช่วงปีที่ คุณจะหันหน้าเข้ามาพูดคุยหรือนะคะในบางกรณี ถ้าคุณ มีลูกหลานนะคะตัวคุณเองหรือว่า ลูกๆนะกำลังจะขยายครอบครัวก็คือมีเด็กเพิ่มเข้ามาในบ้านก็เป็นไปได้เป็น energy ประมาณนั้นนะคะเป็นการขยายครอบครัวให้เติบโตใหญ่โตขึ้น ที่อยู่อาศัยบ้านช่องดีงามกว่าเดิมนะคะได้อยู่ในที่ที่ดีขึ้นสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น สำหรับชาวราศีมีนสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกคือตัวคุณเองเนี่ย มีมีสิ่งที่เรียกว่าญาณทัศนะนะคะมีสิ่งที่ ราศีอื่นเนี่ยอาจจะไม่เท่าไม่เท่าตัวคุณเท่าไหร่นะราศีมีนเป็นคนที่มีเซนส์ เซนส์ของคุณในตอนนี้มันเป็นเซนส์ที่ที่ค่อนข้างดีมากๆแต่ว่า จากไพ่ที่เห็นเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะได้ใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์ กับ ตัวเองคนใกล้ชิดรวมทั้งอาจจะนำมาใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ Holistic Health นึกถึงถึง ถึงการเยียวยานะคะ ประสบการณ์บางอย่างที่ชาวราศีมีนเจอมาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เอ่ออย่างที่บอกอะค่ะมันเป็นปลดล็อกบางอย่างในใจปมปัญหาในใจบางอย่างคุณอาจจะพลิกมันออกมาเป็นการนำไปช่วยเหลือผู้คนเช่นหลายคนอาจจะหันมาเป็นทำงานด้านจิตวิทยาบางคนอาจจะมาหันทำงานมาทำงานในด้านจิตอาสา มาดูแลเด็กๆมาดูแลผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือประมาณนั้นนะเพราะว่าราศีมีนโดยโดยโดยเนื้อแท้ของคุณแล้วคุณเป็นคนที่มีเมตตาจิตสูงมากนะคะความสำเร็จทางโลก ไม่ได้เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดสำหรับราศีมีน นะคะใครที่เข้าใจข้อนี้ก็คอมเมนต์มานะคะคุณจะรู้ตัวคุณอ่ะมันมีเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญมากๆในการมาเป็นราศีมีนเนี่ยก็คือ เกิดมาเป็นผู้เข้าใจทุกข์นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีความทุกข์นะแต่เป็นผู้ที่เข้าใจทุกข์รู้เห็นแห่งทุกข์รู้ วิธีการออกจากทุกข์อ่ะ แล้วก็พาตัวเองออกจาก วงเวียนของความทุกข์ได้และยังช่วยเหลือผู้อื่นให้พากันเดินออกไปจาก วงเวียนของความทุกข์ได้ด้วยนะคะอันนี้อาจจะเป็นเป้าหมายใหญ่ในชีวิตที่ดาวพฤหัสเข้ามาในครั้งนี้แล้วจะชี้ทางให้คุณเดินไปนะคะ ประมาณนี้นะราศีมีนหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีนะคะขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ